กูออกกำลังกาย มึงไม่เห็นเหรอ กูยกซุงอยู่นี่ พุ้นน่ะ ก็เลยเพิ่นนอนอยู่ใต้ซุงเลย
โอ้ย ฉลาดแท้ <laughs> เสือมาเห็นอีกระตู อ๋อ นอนอยู่ใต้ซุง เพิ่นว่าเพิ่นยกซุง
เพราะว่าเพิ่นยกซุงพุ้นเนาะ
เออ แล้วเฮ็ดหยังบัดนี้ เพิ่นจึงได้แข่งกันฮะ
อ้าว ก็ท้าทายกันแหละ ท้าทายกัน บ่เชื่อเลยเสือก็เลย คางคกว่ามึงบ่เชื่อมากระโดดน้ำแข่งกัน กระโดดข้ามลำธารแข่งกัน ก็ข้ามไหม ตกลง พอแต่กระโดด เสือกระโดดปั๊บก็ คางคกมันก็ปั๊บใส่หางเพิ่นเลย ก็ตวัดหาง เสือก็ตวัดหางนั่นเนาะ คางคกก็กระเด็นซอดฟากห้วยเบิ่งนั่นแหละ แล้วตกใส่ก้อนหินบัด คางคกเห็น อันเสือเห็น อ้าว มึงมาตอนไหน โอ้ย กูมาก่อนมึงตั้งนาน นั่งกินนี่ตุนหมดไปสองตัวเลยนี่คนน่ะ
กินอะไร
กินแพะกินแกะมาแล้ว มีเลือดในปากเลยนะ ไปตกใส่ก้อนหิน เสือ โอ้
กินแพะมันไปสอง
เชื่อปานไหนแล้วนะ
เออ บ่เชื่ออีกบ่
เชื่อก็ครับ บ่เชื่อแต่บ่ได้บอกให้ฮู้ว่าบ่เชื่อ
โอ้
แล้วก็บ่บอกให้ฮู้ว่าเชื่อนะ คุณคิดเป็นทางแล้ว ไปเฮ็ดลิงแล้วเล่าให้ลิงฟัง
ผู้ใด บักเสือนี่
เสือเล่าให้ลิงฟัง เสือว่า โอ้ กูเห็นคางคกตัวหนึ่ง
เออ
มันกินแพะหมดสองตัว กระโดดก็ไกลอีกพุ้นเนาะ ไวพุ้นเนาะ
ไกลกว่ากู
แบกซุงเล่นอีกพุ้นเนาะ
โอ้
ลิง โอ้ย มึงถืกคางคกหลอกแล้วพุ้นเนาะ หลอกยังไงพุ้นเนาะ กูเห็นจริงๆ พุ้นเนาะ ถ้าบ่ซั้นเราไปเบิ่งพุ้นเนาะ ลิงสิพาไปเบิ่ง
เออ
เสือแล้วว่าบ่อยากแน่ใจ
เออ
กูย้านมึงแล่นปะมึง กูย้านมึงแล่นปะกู เฮ็ดให้มึงจะเชื่อกูพุ้นเนาะลิง มา มัดต่อติดกันพุ้นเนาะ
เออ
ถ้ามึงแล่น แล่นนำกัน
เออ
ลิงก็เอาตกลงพุ้นเนาะ โอ้ ตายจะเป็นเสือ ซื้อเป็นซื้อให้ลิงตอก ซื้อให้คางคกหลอก
เออ เออ
ไปแล้ว ไปลิงว่าแต่เห็นเสือผูกเอวติดกันกับลิง
คางคก
คางคกเห็นเสือผูกเอวติดกับลิงมาก็ คางคกก็เอิ้นใส่ก่อนเลยแหล้ว โอ้ย บักเสือพุ้นน่ะ มึงแท้มึงว่ามึงสิเอาแพะมาให้กูสองตัว มึงเอาลิงตัวเดียวน้อยๆ นี่บ่มาให้กู
มึงเอาเสือ
บ่ บักเสือ
โอ้ อ๋อ เพิ่นฮ้องใส่เสือ
มึงพนันกับกูว่ามึงสิเอาแพะสองตัวมาให้กู มึงได้ลิงตัวเดียวน้อยๆ นี่บ่มาให้กูพุ้นเนาะ ให้กูกินนะพุ้นเนาะ เสือได้ยินซะก็ โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ ย้านแฮงแล้วมันตวาดใส่นี่ซะ
เออ
กระโดดแล่นแหละ ลิงก็ทะลุตามก้นมาแล้วผมปั๊บไปนะ แล่นไปแล่นไปหัวลิงฟาดกับไม้กระตอกขาด เสือเมื่อยเหลียวกลับคืนมา คือชีวิตนี่แหละ มันสิบ่มาบ่ทันหรอก
เออ
เหลียวไปแล้วบ่เห็นหัวลิง ป๊า กูแล่นไวปานนี้ มันยังกลับเอาหัวลิงไปกินจนได้
นิทานละจบมันบ่ นิทานนี่ โอ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโง่บ่ ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาดแล้วนี่เนาะ โอ้ ได้กะ
โง่แบบดักดานเลย